เรามาพบกับน้องทรัพย์มงคลตอนเย็นอีกแล้วนะคะ ตอนวันนี้คุณตาไม่ได้เอาน้องไปผูกไว้ข้างนอกนะคะ เพราะฝนไม่ตกคุณตาก็จะผูกน้องไว้ข้างในนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีและแม่ FC ทุกๆท่านที่ติดตามน้องมาโดยตลอดนะคะ น้องก็ตกงาน ไม่มีงานทำ ตอนนี้เราก็ลองเลี้ยงช้าง ตอนมีงานทำช้างก็เลี้ยงเรา เราก็ต้องเลี้ยงกันไปมา ช้างเลี้ยงคน คนเลี้ยงช้างนะคะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะคะ แต่บริเวณตรงที่อยู่ทรัพย์มงคลเป็นป่า มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ตกดิน เป็นบริเวณที่สวยงามมาก บรรยากาศก็ดีช่วงเย็นนี้ ช่วงค่ำใกล้จะค่ำบรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีทั้งเสียงนกเสียงจิ้งหรีดร้องเต็มไปหมดเลยนะคะ มงคล สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีและแม่ FC ทุกๆคนก่อนเร็ว สวัสดีสวยๆ สวัสดีครับแม่ๆ สวัสดีครับ ขอบคุณแม่ๆนะมากนะครับ ที่เป็นกำลังให้น้องนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะคะ ขอบคุณแม่แม่ น้องๆ FC ทุกท่านที่ ให้กำลังใจคุณยายสู้ๆคุณยายก็จะสู้ต่อไปนะคะ ให้ผ่านโควิดนี้ไป ต่อไปให้ก็ให้พบแต่สิ่งดีๆ ให้สิ่งร้ายๆนี้ ให้โลกร้ายนี้ผ่านพ้นไปจากนี้ตลอดไป ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีและแม่ FC ทุกท่านก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะไปไหนออกไหนก็ใส่แมสด้วยนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ งั้นก็ช้างที่อยู่ใกล้กันกับน้องมากินน้ำแล้วตอนนี้ เพื่อนช้างที่อยู่ในสวนเดียวกัน กำลังกินน้ำอยู่นะคะ โอ้เล่นน้ำใหญ่เลย ไปแล้ว เพื่อนไปแล้วกำลังเดินไปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปแล้วเขาก็เอาไปปลูกไว้ข้างนอก ไปแล้วตอนนี้ มงคลก็หมดหญ้าอีกแล้วนะคะ มงคลหวัดดีสวยๆอีกครั้งวันนี้หวัดดีครับก่อนนะคะพรุ่งนี้ติดตามผมใหม่นะครับช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ ติดตามน้องใหม่นะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ขอบคุณมากครับอ้าวขอบคุณเร็ว ครับสวัสดีครับพรุ่งนี้ติดตามน้องใหม่นะคะสวัสดีครับ